คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาและคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมเด็กๆควรปั่นจักรยาน ในการรับชมคลิปนี้อาจเสียงดังบ้างเบาบ้างต้องกราบขออภัย
สวัสดี ผมไม่มีชื่อ Channel วันนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA Roleplay Serve CAREER นะทุกคนนะ ก็ <laughs> ไง วันนี้ไม่ได้เล่นนะทุกคนนะ ก็เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือก็ Career นั่นแหละ เฮ้ยเขาคุยอะไรกันวะฮะขอปิดเสียงก่อนนะ ก็วันนี้ผมก็จะบอกวิธีการหาเงินนะให้ได้วันละ500,000ถึง1 ล้านนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมขอเข้าไปเติมด้วยก่อนนะแป๊บนึงนะทุกคน ก็เข้าไปแป๊บนึง วิธีแล้วการหาเงินเนี่ยขั้นตอนแรกเลยนะทุกคนนะ คุณง่ายๆเลยถ้าจะหาเงิน1 ล้านภายใน1 วันเนี่ยง่ายๆเลยนะทุกคนนะ ก็เติมตังค์ดีควายหยอกหยอกหยอกให้เติมตังค์มานะทุกคนนะ80 บาทได้1 ล้านเป็นไงง่ายไหม เดี๋ยวขอเติมเลือดนะเดินเดินเดินเข้ามาในเซเว่นก็ระวังหน่อยหน่อยแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวไม่นั้น มันเดี๋ยวเราจะล้มเอานะถ้าเราเดินเข้ามาแล้วเราไม่ระวังอ่ะเพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวเจอ อันนี้ซุปไก่สกัดนะทุกคนนะนี่เล่นเฮียอะไรครับเนี่ยเกียร์ขอเติมเลือดก่อน แล้วถ้าเดินไปอีกหน่อยก็ต้องระวังนะทุกคนนะเดี๋ยวเจอเมาส์สกัดนี่เป็นไงยังเล่นได้อีกเว้ย ก็หลักการการหาเงินนะทุกคนนะ ก็คือแบบถ้าแบบสายฟรีไม่ใช่แบบสายหาเงินอันนี้อยู่ที่การเล่นนะคือคุณต้องเล่นบ่อยๆนะแล้วทำงานอย่างเดียวเลย เดี๋ยวมาคุยกันเลย คือผมเนี่ยหลักการของผมเนี่ยตอนทำงานเนี่ยคือผมจะเก็บฟางอย่างเดียวเลยนะคนดูนะไม่ทำงานอย่างอื่นเลยนะทำงานเก็บฟางอยู่อย่างเดียวต่อให้ฟางมันถูกอ่ะมันก็ยังได้มากกว่างานอื่นนะทุกคนนะ ก็ขั้นต่ำของมันนะต่อให้มันเหลือ25นะก็ยังได้30,000นะทุกคนนะ เท่าที่ผมทำมันก็ยังได้มากกว่าทุกอาชีพนะทุกคนนะ ก็เลยเนี่ยงานฟางจะเป็นงานที่ดีที่สุดนะถ้าใครอยากได้เงินเยอะๆแบบผมนะเห็นปะคุณสังเกตเงินไหมตอนนี้ผมมีอยู่1.5 ล้านเนี่ย เดี๋ยวอีก วันนี้ที่ผมลงไปผมก็ต้องเล่นให้ได้2 ล้านนะทุกคนนะ แล้วก็วันมะรืนก็ต้องเล่นให้ได้1.5 ล้านนะถ้ามันจะเอาทำอะไรเดี๋ยวจะเอาไปคราฟนะไม่ใช่อะไร เดี๋ยวจะเอาไปคราฟอาวุธนะทุกคนนะ เพราะมีคนสั่งทำอาวุธผมมานะทุกคน ก็เนี่ยมันไม่มีอะไรมากมีแค่นี้ละมั้ง คือคุณต้องเล่นเนี่ยถ้าจะได้เงิน500,000เนี่ยอย่างผมนะผมหาได้วันละ500,000รู้ไหมผมเล่นกี่ชั่วโมง12 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะถ้าคุณอยากได้แบบผมอ่ะ ก็ครึ่งวันเลยนะทุกคนนะหรืออาจจะเล่นมากกว่านั้นก็ได้นะ ก็ใช้เวลาแชทกลุ่มมาทุกคนอันนี้เป็นแชทกลุ่มว่าแชทแก๊งดิ ก็ใช้เวลาประมาณ10กว่าชั่วโมงนะในการหาเงิน500,000นะ คือคุณต้องขยันหน่อยอะ ต้องขยันเล่นอะถ้าอยากได้เงินเยอะๆ หรือไม่ก็ถ้าแบบตอนนี้โรงเรียนเปิดแล้วใช่ไหมล่ะก็เล่น 4-5 ชั่วโมงก็ได้ 4-5 ชั่วโมงก็ได้มา200,000แล้วนะก็เก็บไว้ทีละนิดทีละนิดนะทุกคนนะ ซึ่งไอ้ที่ผมเล่นเยอะไม่ใช่อะไรนะเฮ้ยเสียงไกลหรอกถ้าไม่เสียงอะไรเข้ามาแทรกก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะคือตอนนี้มันตอนเช้านะทุกคนนะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะหลักการก็คือเนี่ย เล่นแบบเยอะๆทำงานอย่างเดียวนะผมไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลยนะจนคนอื่นเขาทักอะนอนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย <laughs> นี่แบบโอ้โห เขาแบบโทนแบบโอ้โหยอมเลยทำงานแบบสุดจริงอะอะไรประมาณนั้นนะทุกคนนะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับการหาเงินนะคลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยก็คงไม่ว่ากันละกัน เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาเรื่องการเกณฑ์คนนะทุกคน ก็คลิปนี้มาสั้นๆเลยเรื่องการหาเงินนะ คุณต้องมีเวลาเล่นเกมนะ ถ้าอยากได้เงินเยอะๆโดยที่ไม่ต้องไปเติมไม่ต้องไปอะไรนะทุกคนก็เนี่ยแหละ ทำงานฟางนะงานเดียวอะ10 แม่ง10กว่าชั่วโมงอะได้แน่นอนอะ500,000นะทุกคน ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายจุ๊กู